สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ วันนี้มากินข้าวกับแม่พวงจ้ะ วันนี้มากินข้าวกับแม่พวง อันนี้ตำกระท้อนจ้ะ ตำกระท้อน ตำกระท้อน อันนี้ห่อห่อนึ่งอันหัวปลีใส่แมงดาจ้ะ แล้วอันนี้แม่พวงตำแตง ตำแตงแล้วอันนี้ตำกระท้อน อันนี้ตำกระท้อน อันนี้ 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 อันนี้พี่สาวซื้อมาฝาก แซ่บแซ่บจ้ะ ผักก็มีคือเก่าจ้ะ มีผักชีลาวเหลือแล้วก็มีสะตอจ้ะ มาจ้ะมากินข้าวกับแม่พวงนะจ้ะเด้อ ตำกระท้อนแซ่บแซ่บแล้วนี่ตำแตง อันนี้ห่อ ห่อนึ่งห่อนึ่งบ้านเฮาแม่จ้ะห่อนึ่งหัวปลีแหม อันปลีกล้วยบ่ หัวปลี ตำกระท้อนค่ะ แล้วก็ตำแตง แล้วก็ห่อห่อหมกห่อห่อหมกหัวปลี มาจ้ะมากินข้าวกับแม่พวงนะจ๊ะเนาะทุกๆคนเลยค่ะ มา อืม อันนี้เป็นตำแซ่บแซ่บใส่ผักชีใบเลื่อยแหมใส่หอมเหมือน ทางเหนือเพิ่นฮ้องหอมป้อมเปอแหมผักชีใบเลื่อย อืมแซ่บ ข้าวหลายโพด อื้อหือตำกระท้อนอร่อยมาก อร่อยมากจ้ะ อันนี้เนาะ ไม่เป็นไรแล้ว สะอาดอยู่ ตำแตง อันนี้แม่พวงตำเองนะนี่ตำแตงนี่ อืมมันโดนแล้วมันคายอุ้ย แล้วก็เอานี่มากินกับ ปลาดุกปิ้ง นี่ ปลาดุกย่าง อืมแซ่บ อันนี้แซ่บจ้ะตำกระท้อนแซ่บแซ่บ คุยเอา อืม อร่อยมาก เปรี้ยวหวาน ได้เยอะมาก ครกละห้าสิบบาท โอ้โหครกเบ้อเร่อเท่อ มันลิงเหรอนี่ อ๋อ พวงกุญแจทับ โอ้ย นี่พี่น้อง มาจ้ะมา อือหือ อร่อยมาก บอกเลยบอกอีกแซ่บขนาดเลยพี่น้อง กินกับสะตอเม็ดใหญ่ๆนี่ อือหือ แซ่บมาก ต้องสั่งอีกแก้วนี้อร่อย อืม มันหลายมื้อมันเลยดำจ้ะ ผักหลายอย่างแม่พวงกินบ่ทัน แซ่บ หอมแมงดา หน้าตาก็เป็นประมาณนี้ ห่อหมกหัวปลี แซ่บมาก เปรี้ยวหวาน มาเซมี่มา ฮะ เดี๋ยวฮะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อแมวมันไล่กัดกันแหม ไล่กัดแมวน้อยแหมเอ้ย ก็น่ายเนาะ สงสารมันตัวน้อยๆโดนตัวใหญ่รังแกไปทงหน้าไปให้เนาะกินซุ่มกันได้หลายแซ่บมื้อเช้ามันร้อนมันก็แซ่บแซ่บจ้ะปลาดุกมันมันอันนี้มันเย็นแล้วจักสิกินอันใดอันก็แซ่บนี่ก็แซ่บอันนี้สำหายแซ่บอันนี้เพิ่นหมกแบบอีสานอีสานเลยหมกแบบบ้านเฮาแซ่บแซ่บหอมแมงดา เอา อันยังเหลืออยู่ อันนี้ต้องกับซุปหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ ผักกาดหญ้า แม่พวงกินไม่หมดมันเยอะเกินค่ะ มันหลายพี่น้อง สวดจานจุ่มกลุ่ม แซ่บ ผักกินไม่หมดสักที อืม บ่หมดจักอย่าง อร่อยทุกอย่าง ตำกระท้อนก็อร่อย ห่อหมกก็อร่อย ปลาดุกย่างก็แซ่บ <laughs> เผ็ดเปรี้ยวหวาน เอาละค่ะ สำหรับวันนี้แม่พวงก็จะขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเนาะ วันนี้แม่พวงก็มาเสนอเมนูให้พี่น้องได้ได้กินนำกันนะจ๊ะเนาะ อันนี้ตำแตงแม่พวงตำเองจ้ะ กินบ่เบิดมันหลายอย่าง อันนี้ตำกระท้อนแซ่บๆจ้ะ แล้วนี่ก็ซื้อห่อห่อนึ่งห่อนึ่งหัวปลีนะใส่แมงดาแซ่บๆหอม แล้วก็ปลาดุกปลาดุกปิ้งจ้ะนี่ ซื้อมาสองตัวตัวหนึ่งกินก็บ่เบิด เหลือครึ่งตัว นะจ๊ะเนาะ นั่นล่ะมากินสู่พี่สู่น้องกินอาหารบ้านเฮานะคะแซ่บๆนะจ๊ะเนาะ สำหรับวันนี้แม่พวงก็ขอขอบคุณนะคะเนาะ เอ่อ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะเนาะที่เข้ามาคอมเมนต์แม่พวงเข้ามาติดตามแม่พวงนะจ๊ะเนาะแม่พวงขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อจะได้แม่พวงก็ขอฝากช่องช่องแม่พวงกินแซ่บอีหลีนำแน่จ้ะเด้อ สำหรับวันนี้แม่พวงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ